บ่าวนัดก็ไปธุระ ธุระหลายพี่น้อง คำโจะๆเลย เด็กน้อยนะพี่น้อง กินคำเดียวเครื่องจานเลยพี่น้อง เอา อื้อหือ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนล ครับผมมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมากิน มาม่า มาม่า มาม่าแห้งพี่น้อง มาม่าแห้ง อ่ะบ่ว่าหยังหลายพี่น้อง หิว แต่ว่ามื้อนี้บ่าวนัดบ่มีผักมากินสู่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ สู่พี่สู่น้องเบิ่ง แล้วก็อ่ะส่ำนี้ละเนาะพี่น้องเนาะ กิน อิ่มก็พอเนาะพี่น้อง บ่ บ่ต้องอิหยังมากมายนะพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายแบบพี่จาโลดพี่น้อง พี่จาพาชิมนะพี่น้อง อ่ะโจะๆเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย ห่างหายไปโดนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คลิปก่อนก็ให้สาวนัดมาแทน บ่าวนัดก็ไปธุระ ธุระหลายพี่น้อง คำโจะๆเลย ลมเย็นช่วยๆพี่น้อง แต่ว่าอากาศก็ร้อนเอาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนเอาหลาย หืม
ได้ยินเปล่าเสียงหนังอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เอื้อยเพิ่นเปิดหนังพี่น้อง เพิ่นถามว่าได้ยินเสียงบ่เพิ่นว่า ครับ บ่าวนัดก็ได้ยินอยู่ พอดีฟังหนังไปนำนะพี่น้อง โจะโจะ มามามา โจะโจะนำกัน เด็กหน่อยนะพี่น้อง เด็กหน่อยมาโจะโจะนำ อ๋อ บ่ได้พ้อกันโดน บ่าวนายก็สิกินคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งเลย เออ กินคำเดียวเครื่องจานเลยพี่น้องเอา อื้อหือ อืม คันมีไข่ต้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ต้ม มันเส้นมันเส้นน้อยนะพี่น้องมันขาด ว่าสิกินคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเลย โจะโจะ หมาเป็นหยังน้อเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดไปเหยียบหางมันน้อเนาะพี่น้อง เบิดพี่น้องเบิดแซ่บหลาย อืม เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวนัด ก็ขอลาไปเลยเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เอา คลิปหน้าบ่าวนัดสิฟ้าวลงคลิปให้เบิ่งเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปหน้าบอกเลยพี่น้อง บ่าวนัดสิพาไปเอา กินผลไม้จากต้นเลยพี่น้องเอามานั่งกินเลยพี่น้อง อ้าว ไปเบิ่งเลยนะครับคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี ครับ